อ่าวันนี้เราก็พามานั่งให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถใช้งานได้จริงๆวิ่งบนท้องถนนได้จริงๆวันนี้เราก็จะพาไป เอ่อลานใหม่ด้วยเนาะพาไปดูว่าเส้นทางการไปลานใหม่ของเราเนี่ย ไปยังไงตอนนี้เรา ได้นำพวกหางพื้นเรียบหางก้างมาจอดแล้วนะ ใช่แล้วเราก็กำลังจะเดินพวกเสาไฟฟ้านะครับผมเดินไฟเนาะ หรือแบบ อีกอีกไม่นานนะผมได้ใช้งานแน่นอน สวัสดีครับผมอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองครับอ่าวันนี้มากันแบบ อี พี พิเศษเลยเนาะนี่เลยวันนี้เรามาเปิดตัวกันแบบบนรถสองแถวเลยครับผมถ้าใครจำได้เนาะคันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมอ่าถ้าใครยังไม่ได้ถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวนะครับผมนี่เลยมุมขวามือด้านบนนะครับผมสามารถคลิกเข้าไปดู รถที่เรารีวิวเข้า รถที่เรารีวิวได้เลยนะครับผมอ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรอ่าวันนี้เราก็พามานั่งให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถใช้งานได้จริงๆวิ่งบนท้องถนนได้จริงๆนี่แล้วเราก็นั่งให้ดูอ่ามีพัดลมนะครับผมเย็นสบายนั่งไกลๆนี่ไม่ต้องห่วงครับผมไม่ร้อนอย่างแน่นอนวันนี้เราก็จะพาไป เอ่อลานใหม่ด้วยเนาะพาไปดูว่าเส้นทางการไปลานใหม่ของเราเนี่ย ไปยังไงอ่าตอนนี้ที่เรามาเปิดคลิปนะครับผมตอนนี้เราอยู่ตรงแยกเอ่ออยู่ตรงเลี่ยงเมืองเนาะ อยู่ตรงลานเบิกบานแล้วก็ตรงนี้เป็นแยกเอ่อแยกโรงแรมบ้านสวนอ่าเดี๋ยวเราจะมุ่งไปทางอมตะแต่เราไปไม่ถึงอมตะ เราจะไปแค่ประมาณแยก แยกอะไรนะแยกแยกพนัส เออประมาณนั้นก็เดี๋ยวรับชมกันเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะถ่ายบรรยากาศระหว่างการเดินทางเนาะว่าเป็นยังไง โดยสองแถวอ่าหกล้อเล็กที่เป็นสองแถวนี่เองอ่ารถออกแล้วครับผม <laughs> อ่าความมันได้บังเกิดขึ้นแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา แค่ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเอาพี่ถ่ายดูได้เป็นไง
โอ้ยแสงจ้ามากอ่ะ
อ่า
แสงมันจ้า
เอองั้นเดี๋ยวผมถ่ายด้านนี้แล้วกัน เออ เราเรานั่งกันสองคนแล้วเนี่ย <laughs> แบบ รถสปอร์ตเลย
วี ไอ พี
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราก็จะวิ่ง ผ่าน Global House นะครับผม ผ่าน Global House วิ่งไปเรื่อยๆ โอเคครับผมตอนนี้เราก็นี่ถึงทางเข้า ซอยแล้วเนาะซอยบุญบุญล้ำนะครับผมที่เราจะไป ลานใหม่ของเราเนาะอ่าตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาไปที่เรียบร้อยแล้วประมาณ ห้าร้อยเมตรนะผมแต่เราก็จะถึงที่ใหม่ของเราแล้วอืม แต่เราจะพาไปดูนะครับผมว่า ตอนนี้คือเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ทำพื้นเนาะ เทดินเทหินอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว วันนี้จะพาไปดู หน้าตาว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะผม บรรยากาศวันนี้นี่ค่อนข้างที่จะร้อนเลย นี่พี่แพนไปเลยเราถึงแล้วอ่า ตอนนี้เรา ได้นำพวกหางพื้นเรียบหางก้างมาจอดแล้วนะ
ก็ติดไฟเลยนะ
ใช่แล้วเราก็กำลังจะเดินพวกเสาไฟฟ้านะครับผมเดินไฟเนาะ คือแบบ อีกอีกไม่นานนะผมได้ใช้งานแน่นอน นี่เห็นไหมหางหางตอนนี้คือเราย้ายย้ายมาแล้วนะครับผม
อ่า
อ่า ลูกค้าสามารถเดินเลือกได้เลยทีนี้เดินแบบช้อปปิ้งได้เลยว่า อยากได้รถประเภทไหนหรือว่าหางประเภทไหนเนาะ ได้หมดเลย
ต้องการมาวนให้เราทำ
อ่าแล้วก็วนสักสามรอบครับผมแล้วก็ขึ้นเลย
วนไม่ขายด้วยนะ ใจดีจังวะ
อ่าพี่ย้ายมาฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่เห็นไหมมีการปัก ปักเสาไฟฟ้าแล้วนะครับผม ตอนนี้คือ เริ่มแบบว่า มีไฟฟ้าแล้ว
เดินไปแล้ว
เออ
โอเค
ไปเราลงไป ข้างล่างกันดีกว่า
หัวเลย
ขึ้นคันนี้นี่ระวังนะครับผมเห็นไหมคือแบบสามารถแบบ
เย็น
ตัดผมได้โดยไม่ต้องเข้าร้านเลยนะ
ใช่ไหม
อ่าโอเคครับผมนี่เลยเห็นไหมหางทั้งหมด อ่าให้ให้ดูนี่ก่อน เห็นไหมเราบดทั้งหินทั้งทรายเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็คือนี่เลยเห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่า บรรยากาศวันนี้คือร้อนนะครับผมแต่ว่า เพื่อคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เราก็ถ่ายทั้งอัปเดตร้านแล้วก็ถ่ายทั้ง คันนี้ด้วย
เนาะ
<laughs> วนมาน้องก่อน <laughs> อย่าลืมน้อง วันนี้นั่งคันนี้มานะครับผมยังขายนะครับผม เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเนาะสำหรับหกล้อสองแถวอ่ามีสองคัน ราคาเท่ากันปีหกหนึ่งกับหกสองราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทใครยังไม่ดูคลิปรีวิวนะครับผมก็สามารถดูได้เลยที่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้หรือว่าคลิกใต้คลิปได้เลยนะครับผมเราจะทิ้งพวกลิงก์อะไรต่างๆไว้ให้หมดเลยอ่าประมาณนี้ ก็เราก็เดินเล่นๆกันไปก่อน พาดูพื้นพื้นที่ พื้นที่ใหม่เดี๋ยวเรา เปิดร้านเมื่อไหร่เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนแต่เราจะแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะว่าเป็นโปรโมชั่นอะไรยังไงสำหรับรถคันไหนบ้างรถเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมา ชี้แจงกันอีกสักหนึ่งรอบ โหเรียบเลยพี่ จากวันนั้นที่เป็นกอง แล้วเขาจะทิ้งเราหรือเปล่านั่น
อย่าเพิ่งอย่า
<laughs>
ไปไหนอ่ะ
อันนั้น อันนั้นคือ
อ่า
<laughs> ตู
มาแล้ว
นี่ เราย้ายหางมาอีกหนึ่งหางนะครับผม
เราจะทำการถอดหางให้ดูเลย
ใช่
เราย้ายกันทั้งวันเนาะ
ก็คือวันนี้แบบคอนเทนต์อะไรไม่รู้แต่คือรวมๆไปก่อน <laughs>
ไม่อันตรายนะคะเพราะว่ามาใกล้ๆใกล้ๆเลย
หางตอนนี้คือมีเยอะมากเลยนะพี่
ใช่แล้วค่ะ
นี้หางก้างสองเผา
และรถเราก็ วนอีกแล้ว
สองแถวคันนี้ ไปได้ทุกที่จริงๆ
อืมใช่
เหมาะมากสำหรับการใช้งานครับผมสองแถวคือประโยชน์เยอะมาก คล่องตัวสุดๆเข้าทรงเข้าซอยนี่ไม่ต้องห่วงครับผมไม่มีรถติดแน่นอน เพราะวิ่งคันเดียวครับคันอื่นหลบให้หมดเลย
ไม่เอาเนาะ มาดูช่างกันนะคะ
อืม
สัมภาษณ์หน่อยไหมคะ ก็จะ
เหมือนช่างจะร้อนนะ รู้สึกยังไงกับการถอดหางวันนี้ครับ
ช่างภูมิ
นรกนรก
ไม่เคยแผ่วนะคะคนนี้
โอเคครับผมตอนนี้เราก็จัดหางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยอ่า ก็อย่างที่ให้ดูต้นต้นคลิปเนาะ เรายังจัดไม่เสร็จนะครับผมเราก็ทยอยขน หาง ที่เรามีทั้งหมดนะครับผมทยอยเอามาจอดเอามาจอดเนาะแต่ละหางแต่ละหาง เราก็มีทั้งพวกหางพื้นเรียบหางก้างหางน้ำมันอ่าแล้วในอนาคตเราก็อาจจะมีพวกหาง semi dump เอ่อหางโลบงโลเบตเนาะเราก็จะหาเข้ามานะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ที่ของเรานี่คือแบบว่ากว้างขวางมากๆพร้อมที่จะรองรับนะครับผมทุกหางรถทุกประเภทเลยเนาะแล้วเราก็จะทยอยเอาพวก เอ่อรถดงรถดำเนาะแล้วก็พวก หกล้อตู้สิบล้อตู้ที่มีมันมีหางพ่วงมาด้วยนะครับผมพวกพวกแม่ลูกอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาจอดนะครับผมคือเราจะเรียงเป็นล็อกประเภทนี้เป็นตู้ประเภทนี้เป็นหางประเภทนี้เป็นดัมเราจะเรียง พอลูกค้ามาเดินดูก็แบบ เลือกเข้าได้ตามประเภทเลยเราจัดแบบ ดูง่ายๆอ่าให้ลูกค้าแบบสะดวกสบายนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปที่เราพามา ดูลานเนาะแล้วก็ดูสองแถวอ่าที่เรา ขายนะสองแถวย้ำอีกรอบเจ็ดแสนห้าใครสนใจมารับตัวไปได้เลยอ่าประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ ฝากพวกรถที่เราขายแต่ละคันนะครับผมที่เราลงลงให้ชมในคลิปใน YouTube เนาะ ก็ใครสนใจคันไหนครับผมทักเข้ามาได้เลยเนาะ Facebook Fanpage แล้วก็ ไลน์ แอดอ่าแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม แล้วก็หางตรงนี้อ่าใครสนใจคันไหน หางไหนตัวไหนคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเราจะไปบอกราคาจะไปบอกปีในคอมเมนต์นะครับผมอ่าประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจให้กับช่องของเราด้วยเนาะวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ สองแถวแล้วก็ ร้านใหม่ของเราอ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะมี โปรโมชั่นเด็ดๆอย่างแน่นอนรอติดตามนะครับผมสำหรับวันที่เราจะเปิดร้านอย่างเป็นทางการนะครับผมเราจะมีโปรโมชั่นมาต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยอ่าฝากไว้ด้วยครับผมวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ